ดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะพี่น้อง หยกสาวบ้านทุ่งค่ะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งพามาแกงหน่อไม้ค่ะ คิดอยากกินอาหารบ้านเฮานะคะ แกงหน่อไม้ก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ เครื่องปรุงที่เห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่กับปีกไก่ค่ะ มาเบิ่งเครื่องปรุงเฮานะคะ อันดับแรกมีหน่อไม้ค่ะ มีหอม มีพริกแดง มีผักอีตู่ มีน้ำปลา มีปีกไก่ มีข้าวเบือ มีผงนัว มีน้ำปลาร้า และขาดบ่ได้ก็คือน้ำย่านางค่ะ นี่ล่ะค่ะเมนูเฮ็ดง่ายๆค่ะ อาหารบ้านเฮานะคะ เฮ็ดตามวัตถุดิบเท่าที่เฮามีนะคะพี่น้อง เท่าที่เห็นนี่ล่ะค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะ อันดับแรก เปิดไฟตั้งหม้อ เอาน้ำย่านางใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกที่เฮาตำไว้นะพี่น้อง พริกกับหอมค่ะ ตามด้วยไก่เลยค่ะ เขาจะได้สุกพร้อมกันทั้งเนื้อไก่ทั้งหน่อไม้เนาะพี่น้อง ว้าว หม้อเฮาก็เดือดแล้วค่ะ พอเมื่อหม้อเฮาเดือดได้ที่แล้วนะคะ เทน้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ หน่วยเดียวพอค่ะ บ่ใส่หลาย ผงนัวค่ะ น้ำปลาค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เฮากินจั่งใดก็ปรุงจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้เฮาก็สุกได้ที่แล้วค่ะ หอม หอมน้ำปลาร้าขนาดเลยพี่น้อง น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นเนาะค่ะ เฮาใส่น้อยๆ ก็เข้มข้นแล้วค่ะ กลิ่นมาแล้วค่ะ ไม่ทันใส่ข้าวเบือตามท้ายเลยค่ะ แกงหน่อไม้เฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตบท้ายด้วยผักอีตู่ค่ะ หอมขึ้นมาแล้ว เสร็จสิ้นค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ สูตรง่ายๆ นะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ แกงหน่อไม้เฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ไก่ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เลยค่ะ นี่พี่น้อง เรียบร้อยค่ะ พี่น้อง แกงหน่อไม้ก็แล้วแล้วค่ะ แกงหน่อไม้สูตรง่ายๆของเฮาเองค่ะ ผักแกงหน่อไม้ อื้อหือ นัว นัวน้ำข้าวเบือ ข้าวเบือย่านางค่ะ มาเลยค่ะ มาซวยนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ คำแรกค่ะ มา อื้อหือ มาเด้อค่ะ <coughs> พี่น้อง ซวยคำใหญ่ๆเลยค่ะ อื้อหือ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิกินให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอนะคะ แกงหน่อไม้น้ำปลาร้านัวๆ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้หยก สาวบ้านทุ่งก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆ การรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้หยก สาวบ้านทุ่งนำแน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ